สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมบ่าวเด่นอินทวงค์ครับ มื้อนี้ได้มา วัดศรีฐานนะครับ บ้านเหล่าหมี ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร มาเห็นโป่งกับหลายหลายครับโป่งพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกันไว้ครับ เป็นของ กลุ่มผู้สูงอายุบ้านเหล่าหมีครับ สร้างถวายวัดศรีฐาน แต่ว่า ก็คงจะเอาไว้ให้กับญาติโยมนะครับ ที่ต้องการ มาบูชานะครับ และก็นำไปถวายวัดต่างๆนะครับ ที่ ที่สนใจนะครับผม เป็นของกลุ่มผู้สูงอายุครับพี่น้องทำไว้ ทำเสร็จแล้วก็มอบให้กับทางวัดนะครับ ก็คือ ญาติโยมนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ ที่ต้องการที่จะมาบูชานะครับ เพื่อจะนำไปทอดที่วัดต่างๆนะครับ ก็สามารถมาติดต่อได้นะครับ ที่วัดศรีฐานนะครับ บ้านเหล่าหมี ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารนะครับ โอ้หลายครับพี่น้องเลยเขาเห็ดเห็ดงามนี้ครับมันทำจากไม้นะครับ ทำจากไม้ทั้งต้นนะครับ พี่น้องเนี่ย อ่านี่ครับ ไม้ทางโปงครับ ไม้ทางโปง เป็นของกลุ่มผู้สูงอายุครับ ทำจากไม้ ตัวนี้ใหญ่มากครับพี่น้อง ต้นต้องใช้ไม้ใหญ่มากครับ สวยงามมากครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็มาติดต่อที่วัดศรีฐานได้นะครับ ก็เป็นของกลุ่มผู้สูงอายุครับทำขึ้นนะครับ เพื่ออนุรักษ์ อนุรักษ์นะครับ ของ สืบทอดกันมานะครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษครับผม เพื่อจะได้นี้ก็ต้องเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเนี่ย เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ที่ทำกันมานะครับผม ดูแล้วไม่น่าจะทำได้ง่ายครับเนี่ยทำยากมากครับพี่น้อง <laughs> ไหนจะเจาะครับ เจาะข้างในโปนนะครับ เพื่อให้มีเสียงกังวานนะครับ ต้องเจาะรูข้างในครับ โปง ที่เห็นนี้มีอยู่ มีอยู่แปดนะครับแปดตัวนะครับโปง สวยงามจริงๆครับผม ทุกวันนี้หาดูยากแล้วครับ ไม่ค่อยจะมีกันแล้วครับ ตามวัดต่างๆนะครับผม ก็ยังมีกลุ่มผู้สูงอายุครับ ของชาวบ้านเรามีนะครับ ที่ สร้างขึ้นไว้นะครับ ก็ ถือว่า ให้ผู้สูงอายุครับมีอาชีพนะครับได้ทำครับ และก็เป็นได้รายได้ ในชีวิตประจำวันนะครับ ครับผมบ่าวเด่นนะครับก็ได้พาทุกท่านมาดูโป้งครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่าน สวัสดีครับ